อะแฮมอะแฮมก็สวัสดีนะครับผม LINE Ranger to the game ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ห้าดาว ค่อยๆอัพไป บอกเลย ว่าใกล้แล้ว เอ้า หืม ปึ๊บ ก็ทำภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็ผมจะสุ่มกาชาครับมาเมกุมินนะครับผม มันต้องมา อาการหนักนะ ห้าสิบเพชรหรือเปล่า นี่ไง ใส่ใส่ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็จะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ได้กินหลายวันละ ร้านนี้ ก็ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะ แล้วก็ รู้จักเพจ บิงโกฟาสนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับใน Facebook นะ ก็ ไปตามทายผลกันได้นะครับ บอกว่ามาจาก ยูทูบ YouTube นะอะไรอย่างนี้ ยังทันอยู่นะครับ เพราะว่าผมจะปิดทายผลศึกแดงเดือดห้าทุ่มนะ คลิปนี้ก็จะลงประมาณสามทุ่มเศษๆครับ ก็ มีเวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง เกือบสองชั่วโมงนะ ไม่รู้ว่าใครที่ฟังหรือเปล่านะ ก็ คือมันเป็นแบบกิจกรรมเฉพาะกิจอะผมเพิ่งโพสต์ ตอนเย็นด้วยไง ก็แจกก็อดซิลล่ากับคิงกิโดล่านะครับผมเนี่ย บอกว่าตามมาจาก YouTube ทายสกอร์นะครับหนึ่งสกอร์นะเช่นเจ็ดศูนย์หรือกี่ศูนย์อะไรก็ว่าไป หรือเสมอกันหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกหนักละอันนั้นน่ะ ไม่ใช่ละไม่น่าใช่สกอร์ละ ก็ตามกันไปทายผลได้นะหนุกๆนะครับกิจกรรม แถมกล่องเอ้ยไม่ใช่แถมดิของรางวัลนะครับถ้าทายสกอร์ถูกเป๊ะๆเลยนะก็คือได้ทั้งก็อดซิลล่าแล้วก็คิงกิโดล่านะครับเป็นงานตู้คีบนะ มูลค่าก็ประมาณราวๆหนึ่งพันได้นะแต่ถ้าของใหม่น่าจะเกินพันแหละเพราะว่าราคามันแพงอยู่นะ แต่มันมีมูลค่าทางจิตใจไงเออก็ไม่เป็นไรนะ ตอนแรกผมกะว่าทำบิงโกขายนะแต่แบบ เออเรา แจกก่อนปีใหม่แล้วกัน ยิ่งแบ่งปันยิ่งได้รับไง ขาดทุนคือกำไรไง หนักละหนัก ก็ ไปตามทายผลกันได้ครับ ปึ๊บ ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยได้ตั๋วมาอีกสาม วันนี้ได้อะไรได้เหรียญเหรอ อุ้ยเกือบได้กบแล้วนะ ได้กบก็มาใส่ให้ เดี๋ยวตัวติดเกมนะ ไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ซื้อ ไม่มีอะไรละ นี่ไง สุ่มแบบไม่ทันตั้งตัว โอ้แล้วเราก็สุ่มได้กบอีกทีหนึ่ง เอาละเปิดประเดิมก่อนดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนเชิงเกลือเอาเกลือออกจากจากตู้ก่อน นี่ก็คงเป็นตู้เกลือ ดึงเกลือออกมานั่นไงพอดึงเกลือออกมาเสร็จปุ๊บกดสุ่มแบบนี้เลยแบบนี้เลย แบบนี้เลยแบบนี้เลยอ่าดีเอาดี ได้หมดครับได้หมดตัวแรก <laughs> ตัวที่สอง เฮ้ย จนมาเห็นกับตา โอ้โห โอ้โห เจ้า อืมจนมาเห็นกับตา กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ โอ้โห มาทำไม น้ำตาจะไหล โอ้โห จนไม่เห็นกับตา ไม่เป็นไร วันวันอาทิตย์หน้าต้องหาให้ได้สามร้อยเพชรแต่น่าจะได้จาก พี วี พี ละห้าสิบใช่ไหมก็อีกสองร้อย อืมอีกสองร้อย อีกสองร้อย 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 โอ้โห อีกตอนนั้นก็มีห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ผมต้องหาเพชรอีกสองร้อย ยี่สิบนะครับ โมโหละ เมกุมินไอดีนี้ไม่ครบทำไงดี คอมเมนต์กันได้นะครับผม ไม่ครบมาทำอะไรไม่ครบลบทิ้ง ไม่ครบแจก ชืบ จนไม่เห็นกับตา อันนี้มีซ้ำหรือยังนะ โอ้โหคิดดูมีซ้ำแล้วนะ มีตังลงมา แมวผมมันข่วนเบาะตัดผมอะ พุนหมด พอร์ตนี่มียังนะ ยังไม่มีนะ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะครับ ก็ เฮ้ยทำไมผึ้งมัน เฮ้ย ทำไม เฮ้ย บั๊กหรือเปล่านะ แปลกๆนะ เอ้า โอ้ ใส่ผิด โอ้ย ชีวิต จบเลย ก็ว่าไม่ตัวมันทองทอง ก็ว่าทำไมตัวมันทองทอง นี่น้องอลิสต่อ ปึ๊บก็เดี๋ยวปีใหม่นะครับมีกิจกรรมแจกนะแจกแต่ว่าอาจจะ มีที่แบบเสียเงินนะมีหลายแบบแบบที่เสียเงินก็คิดว่าเป็นการสนับสนุนสนุนเพจอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมก็ไม่เยอะนะก็อาจจะนิดหน่อยนะ นิดหน่อยพันสองพันได้หยอกหยอกหยอก ก็น่าจะหลักสิบหลักร้อยนะครับไม่เยอะนะ แต่คุ้มแน่นอนรางวงรางวัลนะครับผมที่เพจบิงโกฟงบิงโกฟาสนะ หรือกดผิดอ่ะโอ้โห ลง ลงมา ลง ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรไม่ ล็อกไว้ก่อน อือหือคิดดูเกลือแบบจนจะแม็กแล้วอะ ฟืบก็ภารกิจเสร็จทรงเสร็จสิ้นอะไรเป็นที่เรียบลงเรียบร้อยนะครับผม ฟืบ อันไหนอันนี้ปะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห อุ้ยอยากได้อันเนี้ยกบแปดดาวอ่ะ โอ้โหโคตรเกลือไม่เอาเลยกว่า ถ้าได้ห้าผมเลิกอ่ะ อุ้ย เอาเรื่อง โอ้โหเลิกเลยอย่างงี้เลิกเลยประหยัด เฮ้ยเอาเรื่องอุลตร้ามงอุลตร้าแมนนะ เผลอเผลอ max ได้นะ เฮ้ย ถ้าตรงนี้ max เรามาเล่นดีป่ะนะแต่มันไม่ได้แบบ P ร้อยนะ ก็คงทำ max ไปก่อนเหรอครับ เตรียมทำ max ในอนาคต แต่ก็คงไม่โหดอะเนาะ มันสมัยก่อนละ เป็น เรนเจอร์โบราณ ตั้งแต่ผมยังเด็กอะ ผมยังเด็กน้อยหอยสังอยู่อะไรเงี้ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอตัวฟาร์มต่อนะครับ มันจะ reset สี่ทุ่มแล้วก็ใครสนใจอยากทายผลสกอร์แดงเดือดนะ ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ็บเยอะ รีสอร์ทแอนด์สปา ก็ ไปทายผลที่เพจบิงโกฟาสได้ครับ ก็เปิดถึงห้าทุ่มนะ ใครที่มาดูย้อนหลังก็คงไม่ทันแล้วล่ะ แต่ถ้าใครที่ดู ตอนสามทุ่ม กับห้าทุ่มนะทันอยู่นะ ก็ไปทายผลที่ในเพจ Facebook บิงโกฟาสได้นะครับผมนะ เป็นสำหรับคนที่แบบบอกว่าทายผลหนึ่งสกอร์แล้วก็มาจาก YouTube อะไรอย่างงี้ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็เดี๋ยว ฝากเฮ้ยบานินมาบานินมาโอเคครับผม